กำหนดสติรู้ เห็นไหม อยู่ที่ลม อย่าไปอยู่ที่เสียง ถ้าเราน้อมใจไปเสียงจะเกิดความกลัว เกิดกิเลสเกิดขึ้นแล้วทีนี้ สิ่งใดฝังใจอยู่ บางคนมีโทสะมากก็จะเกิดโทสะเวลำคาญ บางคนมีโมหะคือความกลัว ก็จะไปเพิ่มโมหะตรงนั้น ดังนั้นพระศาสดาให้มีสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น จิตจะไม่ไหลตาม จะไม่ไหลตามอารมณ์ เรียกว่าละอารมณ์ที่มีอยู่ก็จะดับไป อารมณ์โมหะโทสะที่ไม่มีก็จะไม่เกิดขึ้น ง่ายๆ อันนี้เป็นการเจริญญาณ ญาณะก็คือเครื่องรู้ รู้แบบง่ายๆ พระคุณเจ้า พระอาจารย์จึงใช้คำว่าธรรมะที่เรียบง่าย ทางสายกลางที่พ่อแสดงเอาไว้ แต่เราทั้งหลายแล่นเลยไป ทำอะไรก็ทำเกินไป ลองเข้ามาสู่ความเรียบง่ายสิในการปฏิบัติ ไม่ต้องพิธีมาก